สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวรอบวันนะคะ ประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2558 นะคะ วันนี้พบกับดิฉันวิลาสินีแวนฮาเรนค่ะ เราก็มีเรื่องราวข่าวทางด้านการเมือง แล้วก็รวมถึงสังคมเนี่ยให้ติดตามกันมากมายนะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ เริ่มต้นนะคะ มาดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีที่เดินทางไปที่ตลาดหลักทรัพย์ด้วย แล้วมีการพูดถึงเรื่องความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะ นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะบอกว่าพร้อมที่จะเป็นพยานให้กับอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ หลังจากที่ทางปปช.นั้นมีมติแจ้งข้อกล่าวหาจากเหตุสั่งสลายการชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี 2553 นะคะ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็บอกอีกว่าพร้อมที่จะให้การเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบเหตุการณ์ทางการเมืองด้วยค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพร้อมไปเป็นพยานให้กับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี และพระปราสโลหรือว่านายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าสอช.ในขณะนั้นนะคะ จากกรณีสลายการชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี 2553 นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังระบุอีกนะคะบอกว่าตัวเองนั้นมีสถานภาพเป็นนายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องไปชี้แจงด้วยตัวเองแต่ว่าอาจจะทำเป็นเอกสารไปนะคะ พร้อมกับยืนยันว่าการตั้งข้อกล่าวหาของปปช.กับนายอภิสิทธิ์และพวกนั้นเป็นไปอย่างเท่าเทียม ขณะเดียวกันก็พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย และให้ข้อมูลตามข้อเท็จจริงนะคะ ซึ่งก็มีทั้งรายงานผลการสอบสวนของคณะต่างๆที่ระบุชัดเจนว่ามีคนร้ายยิงประชาชน และมีชายชุดดำอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยค่ะ นอกจากนี้ท่านนายกก็ได้พูดถึงการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี 2556 ถึง 2557 นะคะ ซึ่งทางกระทรวงยุติธรรมก็ได้ดำเนินการ อันนั้นตอนนั้นมีการพูดถึงว่าเป็นการชุมนุมของคนเสื้อแดง แล้วก็มีการชดเชยไปสำหรับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ ทางด้านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าแน่นอนค่ะว่าจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาการเยียวยาเหมือนรัฐบาลชุดที่ผ่านมาด้วยนะคะ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่นายกรัฐมนตรีพูดในวันนี้นะคะนั่นก็คือการเตรียมประมูลคลื่นความถี่ 4G ค่ะบอกว่ามีความตั้งใจอยากจะให้ดำเนินการโดยเร็วที่สุด โดยมีคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาดูแลทั้งเรื่องของการประมูล แล้วก็เรื่องของกฎหมายนะคะแต่ว่าต้องรอให้มีกลไกนะ พร้อมที่จะดำเนินการในเรื่องนี้นะคะถึงจะดำเนินหน้าต่อไปได้ค่ะ หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจของนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะก็เดินทางไปที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะท่านไปพูดให้ความเชื่อมั่นกับนักลงทุนนะคะแล้วก็มีการกล่าวว่าหวังว่าตลาดทุนนั้นจะเป็นกลไกในการขับเคลื่อนประเทศสู่ความมั่นคงแล้วก็ย้ำด้วยนะคะบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ที่เข้ามาบริหารประเทศพยายามที่จะแก้ไขปัญหารวมถึงความขัดแย้งที่มีมาอย่างยาวนานด้วยค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไปปาฐกถาพิเศษนะคะหัวข้อธุรกิจไทยขับเคลื่อนไทยสู่ความมั่นคงยั่งยืนด้วยมาตรฐานสากลไปกันที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะ แล้วก็บอกว่าสนับสนุนให้ภาคธุรกิจโดยเฉพาะตลาดทุนเป็นกลไกขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็ขอให้ทุกองค์กรสร้างคุณธรรมจริยธรรมธรรมาภิบาลภายในองค์กรและการมีส่วนร่วมย้ำนะคะบอกว่าเวทีนี้บอกว่าไม่เป็นศัตรูกับใครนะคะแล้วก็เข้ามาเพื่อที่จะยุติความขัดแย้งแล้วก็ในโอกาสนี้เป็นโอกาสในการปฏิรูปเพื่อสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนรัฐบาลเน้นย้ำนะคะว่าจะสนับสนุนโครงการต่างๆเพื่อให้เกิดการกระจายรายได้ นายกรัฐมนตรีบอกว่าประเทศนั้นต้องอยู่ด้วยกฎหมายดำเนินการโดยให้กระบวนการยุติธรรมมีประสิทธิภาพไม่เกิดการกลั่นแกล้งกันนะคะไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีพูดถึงเวทีนี้กันหน่อยค่ะ
ความยั่งยืนของชาติบ้านเมืองอยู่ที่พวกเราทุกคน นะผมไม่ได้รังเกียจรังงอนกับใครผมไม่ใช่เป็นศัตรูของใครเลย นะที่ผมเข้ามาวันนี้เพราะผมเห็นบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะผมต้องการที่ยุติความขัดแย้งตอนเป็นทหารเล็กๆผมก็คิดว่าเอ๊ะผมโตมาเป็นผู้พันเป็นผู้การเป็นผอพลเป็นแม่ทัพ เป็นผบผมจะทำอะไรในแต่ละแต่ละแต่ละปกติทุกอันจะเขียนไว้ก่อนนะเป็นผู้พันจะต้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ทำได้นะทำไม่ได้พอเป็นผู้พันไม่ได้เป็นผู้การทำต่อไอ้ทำใหม่ไอ้ผมจะเขียนตลอดแต่ผมไม่เคยเขียนว่าถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีจะทำอะไรไม่เคยคิดจะเป็น แต่มันต้องมายืนตรงนี้ ท่านก็รู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านของเรานะเพราะนั้นวันนี้มันต้องช่วยกัน
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังได้มีโอกาสในการมอบโล่นะคะแสดงความยินดีแก่ 10 บริษัทจดทะเบียนไทยค่ะที่ได้รับคัดเลือกเป็นสมาชิกดัชนีความยั่งยืนระดับโลกนะคะประจำปี 2557 อันนี้จากต่างประเทศเลยนะคะมีหลายกลุ่มด้วยกันนะลองยกตัวอย่างกันดูนะคะมีปตท.มีปูนซีเมนต์ไทยบ้านปูในส่วนใหญ่อยู่ในหุ้นพลังงานนะคะมีเซ็นทรัลพัฒนาที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลไทยออยล์ไทยยูเนียนโฟรเซ่นนะคะนี่ก็ถือว่าเป็น 10 บริษัททะเบียนที่ได้รับการยอมรับจากดัชนีระดับโลกนั่นเองค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะในการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะมีการรับร่างพรบการชุมนุมในที่สาธารณะซึ่งก่อนหน้านี้หากจำกันได้นะคะในช่วงที่เกิดความวุ่นวายทางการเมืองเราได้มีการพูดถึงกฎหมายฉบับนี้กันมาพอสมควรแล้วก็วันนี้ปรากฏว่าผ่านจากทางสนช.เป็นที่เรียบร้อยค่ะ กฎหมายฉบับนี้เรียกว่าผ่านฉลุยนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าสนช.นั้นมีมติด้วยคะแนน182 เสียงต่อ0เสียงนะคะแล้วก็งดออกเสียง4เสียงด้วยกันค่ะนอกจากนี้ก็จะมีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ22 คนนะคะมีกรอบการทำงาน30 วันแล้วก็แปรยติภายใน7วัน สาระสำคัญของพรบฉบับนี้นะคะคุณผู้ชมคะพรบการชุมนุมสาธารณะค่ะ เขาบอกว่าการชุมนุมต้องปราศจากอาวุธไม่อยู่ในรัศมี150 เมตรจากพระบรมมหาราชวังห้ามอยู่ในพื้นที่ของทำเนียบรัฐบาลรัฐสภาและศาลห้ามรบกวนหน่วยงานของรัฐท่าอากาศยานสถานีขนส่งโรงพยาบาล และถ้าหากมีการชุมนุมนะคะต้องแจ้งให้ทางการทราบก่อนไม่น้อยกว่า24 ชั่วโมงห้ามปราศัยโดยใช้เครื่องขยายเสียงในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึง6 โมงเช้าและห้ามเดินขบวนในช่วง6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้าด้วยนะคะ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนะคะก็ชี้แจงว่าต้องกำหนดหลักเกณฑ์เพื่อความสงบเรียบร้อยแล้วก็ไม่กระทบต่อความมั่นคงของชาตินะคะแต่ว่ายืนยันว่าไม่ลิดรอนสิทธิเสรีภาพอย่างที่หลายๆคนนั้นกังวลกันไว้นะคะ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงนะคะบอกว่าเนี่ยหลายรัฐบาลเลยไม่เคยมีความคิดว่าจะออกกฎหมายแบบนี้แต่ว่าในตลอด10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเกิดการชุมนุมอย่างต่อเนื่องแล้วก็สร้างปัญหาให้กับประชาชนนะคะจึงต้องออกกฎหมายควบคุมเหมือนในต่างประเทศเพื่อไม่ให้ถึงขั้นประกาศใช้กฎอัยการศึกที่บางส่วนก็มองว่าแรงเกินไปแล้วก็กฎหมายฉบับนี้ก็มีข้อยกเว้นไม่ได้บังคับใช้กับการชุมนุมทุกประเภทนะคะ ขณะเดียวกันค่ะมีสมาชิกสนช.นะคะก็สนใจอภิปรายแล้วก็สนับสนุนจำนวนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นนายกิติศักดิ์รัตนวราหะนะคะที่ยอมรับว่าก็เคยเกี่ยวข้องกับการชุมนุมเพราะว่าเดือดร้อนจากปัญหาปากท้องจึงเชื่อว่าหากรัฐบาลดูแลประชาชนได้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ว่าถ้ารัฐบาลทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยกฎหมายก็ไม่สามารถที่จะบังคับห้ามไม่ให้ประชาชนออกมาชุมนุมได้นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนี่ถือว่าเป็นขั้นแรกในการผ่านร่างกฎหมายนี้ก็คงจะต้องมีการตั้งคณะกรรมาธิการอย่างที่ข่าวบอกไปนี่นะคะทำงาน30 วันด้วยกันคณะกรรมาธิการสามัญ22 คนนะคะแล้วก็คงจะต้องมีรอบ2ในการปรับเปลี่ยนแล้วก็เพื่อที่จะ ปรับให้กฎหมายฉบับนี้เหมาะสมแล้วก็ได้ความเห็นจากทางคณะกรรมาธิการแล้วก็ดูแลให้รอบคอบมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาถึงกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับที่มาของประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็รวมถึงสสและคณะรัฐมนตรีนะคะวันนี้มีการพูดคุยกันค่ะโดยมีการระบุว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นต้องได้รับเลือกจากสสโดยตรงนะคะพร้อมกับให้ทางนายกรัฐมนตรีนะคะสามารถที่จะหาคนนอกมาได้ค่ะหากเกิดวิกฤตพร้อมกับแยกอำนาจนะคะบอกว่าห้ามนายกรัฐมนตรีและครม.นั้นยังคงดำรงตำแหน่งสสหากขึ้นมารับตำแหน่งด้วยค่ะ นายคำนวณสิทธิสมานโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้กล่าวถึงความคืบหน้าในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญในภาคที่ 2 ที่เกี่ยวข้องกับผู้นำการเมืองที่ดีและสถาบันการเมืองหมวด 3 รัฐสภานะคะ โดยทางกรรมาธิการค่ะระบุให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรมาจากทั้งสองฝั่งนะคะทั้งฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้าน เลือกมาจากสสด้วยคะแนนที่สูงที่สุดนะคะจากการโหวตในสภาก็จะได้ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วก็รวมถึงรองประธานสภาด้วยนะคะจะเป็นกรรมการหรือว่ากลุ่มการเมืองไม่ได้นะคะและเข้าร่วมประชุมการเมืองหรือว่ากลุ่มการเมืองไม่ได้ด้วย ส่วนการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี้ก็มีการพูดถึงด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ระบุว่าให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องตอบกระทู้ถามสดด้วยตัวเองยกเว้นมีเหตุสุดวิสัยนะคะรวมทั้งให้สสจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 5 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่มีสิทธิ์มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านโฆษกกรรมาธิการยกร่างกันค่ะ
ผมจะกล่าวคือ เรา บัญญัติให้ ในระหว่างดำรงตำแหน่งเนี่ยนะครับไม่ให้ประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นกรรมการบริหารพรรค หรือดำรงตำแหน่งใดในพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองขณะเดียวกันอันนี้ก็เป็นมาตรการเดิมแต่เราเพิ่มเติมเข้าไว้ว่าและจะเข้าร่วมประชุมพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองมิได้ด้วยเราได้ยกระดับให้เป็นต้องวางตนเป็นกลางในทางการเมืองก็หมายถึงว่าไม่ว่าท่านจะนั่งบนบัลลังก์ปฏิบัติหน้าที่ หรือวัดปฏิบัติของท่านในการแสดงความคิดเห็นนอกเหนือการนั่งบนบัลลังก์ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับก็จะต้องมีความเป็นกลางทางการเมือง
นอกจากหมวดประธานสภาแล้วก็รองประธานสภาที่มีการพูดถึงกันแล้วเนี่ยนะคะมีหมวดคณะรัฐมนตรีด้วยก็มีสมาชิกเนี่ยแสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวางนะคะมาดูความเห็นของคุณไพบูลย์นิติตะวันนะคะหนึ่งในกรรมาธิการยกร่างนะคะบอกว่า ทางสสนี่นะคะก็มีความเห็นค่ะบอกว่าอยากจะเปิดช่องให้มีนายกรัฐมนตรีคนนอกได้แต่ว่าไม่ได้กำหนดเกณฑ์นะคะว่าจะให้อยู่ในวาระไม่เกิน2ปีหรือไม่นะคะหากเกิดเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์สุดวิสัยเกิดขึ้นก็สามารถที่จะหาคนนอกเข้ามานั่งเป็นผู้นำประเทศได้นะคะแต่ว่ามันมีอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่ประชุมนั้นเขาให้ความเห็นชอบกันไปด้วยนะคะเกี่ยวข้องกับที่สสนั้นจะไปเป็นนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีจะต้องลาออกจากการเป็นสสนะคะเพื่อแยกอำนาจฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติออกจากกันอย่างชัดเจนค่ะ มาดูคดีความคืบหน้าของอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธุ์วันนี้ทางศาลอาญาค่ะมีคำพิพากษาในคดีนี้นะคะถึง2คดีด้วยกันค่ะกรณีเรียกรับผลประโยชน์จากการซื้อขายตำแหน่งแล้วก็ส่วยน้ำมันเถื่อนนะคะปรากฏว่าศาลมีคำสั่งให้จำคุกทั้งหมด30ปีแต่ว่าให้รอลงอาขออภัยค่ะให้จำคุก30ปีนะคะแต่ว่าเนื่องจากทางจำเลยนั้นให้การรับสารภาพจึงลดโทษให้เหลือเพียงแค่กึ่งหนึ่งเท่านั้นค่ะ มาดูรายละเอียดของคดีแรกกันก่อนนะคะคุณผู้ชมคะพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์นะคะก็เป็นจำเลยที่1พลตำรวจตรีโกวิทวงศ์รุ่งโรจน์เป็นจำเลยที่2แล้วก็พลตำรวจตรีบุญสืบไพรเถื่อนเป็นจำเลยที่3นะคะทั้ง3คนนั้นถูกฟ้องในคดีร่วมกันเรียกรับเงินจากขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนเป็นเงินกว่า147ล้านบาทค่ะ3คนก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาศาลพิพากษาจำคุกกว่า10 ปีนะคะแต่ว่าจำเลยนั้นรับสารภาพก็ลดโทษให้เหลือกึ่งหนึ่งคือจำคุก5ปี ยกเว้นนะคะเฉพาะพลตำรวจตรีบุญสืบไพเถื่อนศาลลงโทษในข้อหาหมิ่นเบื้องสูงตามมาตรา112ด้วยแล้วก็สั่งจำคุก5ปีรวมเป็น15ปีนะคะแต่ว่าให้การเป็นประโยชน์ก็ลดโทษเหลือเพียงแค่กึ่งหนึ่งเท่านั้นคือ7ปี6เดือนค่ะ ส่วนคดีที่2นะคะร่วมกันใช้ตำแหน่งหน้าที่เรียกรับเงินจากตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางรายละ3ล้านถึง5ล้านบาทนะคะศาลพิพากษาจำคุกนะคะพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์และพลตำรวจตรีโกวิทคนละ20ปีแน่นอนค่ะว่าจำเลยรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือเพียงแค่10ปีเท่านั้นค่ะ สำหรับพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์นะคะก่อนหน้านี้ศาลก็ได้มีคำพิพากษาไปแล้ว3คดีด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคดีความผิดตามพรบฟอกเงินอันนี้ลงโทษจำคุก10ปีเรียกรับสวยจากบ่อนพนันนะคะจำคุก6ปีแล้วก็รวมถึงครอบครองไม้ชิงชันตามพรบป่าไม้จำคุกอีก9เดือนด้วยกันเมื่อรวมทั้งหมดนะคะ5คดีด้วยกันสำหรับวันนี้พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์นะคะก็ถือว่ามีโทษรวมจำคุกเท่ากับ31ปี9เดือนแต่ว่าตามกฎหมายนั้นกำหนดให้จำเลยนั้นรับโทษจำคุกสูงสุดรวมนะคะไม่เกิน20ปีค่ะ มาดูคดีความคืบหน้าในการฉ้อโกงเงินของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง 1,600 กว่าล้านนะคุณผู้ชมคะทางด้านกองปราบก็เชื่อนะคะบอกว่ามีคนร่วมขบวนการในคดีนี้อีกนะคะแต่ว่าหลักฐานนั้นยังสาวไปไม่ถึงตอนนี้ก็พยายามที่จะเร่งสอบถึงแหล่งที่มาของเงินว่าตอนนี้เงินในจำนวนนั้นไปอยู่ที่ไหนบ้างค่ะ ความคืบหน้าของคดีนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมี ความคลี่คลายไปบ้างในบางกรณีนะคะที่ล่าสุดก็คือเป็นอดีตของผู้บริหารของสจล.ทั้ง3คนนะคะไม่ว่าจะเป็นนายถวิลพึ่งมาอดีตอธิการบดีนายสรรพสิทธิ์นิ่มนรรัตน์และอดีตรองอธิการบดีฝ่ายคลังนายสรุตราชบุรีก็เป็นอาจารย์ในสจล.เหมือนกันทั้ง3คนเนี่ยถูกตั้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ปลอมแปลงแล้วก็ใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมเป็นเจ้าพนักงานของรัฐที่ดูแลทรัพย์แต่ว่าเบียดเบียนทรัพย์เป็นของตัวเองนะคะอันนี้มีการฟ้องไปแล้วเนี่ยนะคะมีการตั้งข้อหาแล้วก็ทาง ทั้ง3คนเนี่ยก็เข้าไปพบพนักงานสอบสวนเรียบร้อยนะคะ ทางด้านรองผู้บังคับการกองปราบค่ะพันตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึงก็บอกว่าชุดสอบสวนตอนนี้ก็ยังเร่งสอบสวนแหล่งซุกซ่อนของเงินก่อนนะคะว่าตอนนี้มีการยักย้ายถ่ายเทไปอย่างที่ใดบ้าง นอกจากนี้ก็มีการติดตามตัวผู้บงการรายใหญ่เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยตำรวจเนี่ยก็เชื่อมาตลอดนะคะน่าจะมีผู้ร่วมขบวนการอีกอย่างแน่นอน แล้วก็ถ้าหากจำกันได้เนี่ยนะคะชื่อบอสเนี่ยค่ะที่นายกิศัตริย์มัทุจัตเนี่ยนะคะพูดถึงแล้วก็ทางตำรวจเนี่ยเคยให้ข่าวกับทางผู้สื่อข่าวก่อนหน้านี้ แต่ว่าตอนนี้ปรากฏว่าหลักฐานเนี่ยยังสาวไปไม่ถึงนะคะแล้วกุญแจดอกสำคัญเนี่ยที่จะบอกได้ว่าผู้บงการรายนี้เป็นใครก็น่าจะเป็นนายกิติศักดิ์มัทุจัตเนี่ยค่ะที่ยังหลบหนีอยู่ในต่างประเทศนะคะถ้าหากไปตามตัวมาได้เนี่ยก็จะน่าจะพอจะสาวได้ว่าผู้บงการเป็นใครนะคะ ลายมือชื่อในการเซ็นเบิกจ่ายเงินจากสจล.เนี่ยตำรวจก็บอกว่ามีถึง300ลายเซ็นด้วยกันนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็ เป็นอดีตของผู้บริหารระดับสูงของสถาบันแล้วก็เป็นชุดผู้บริหารปัจจุบันมีอยู่บ้างนะคะที่เกี่ยวข้องกับการเซ็นเบิกจ่ายเงินก็อยู่ในช่วงตั้งแต่ปี 2555 ถึง 2557 นะคะ ก็คาดว่าพรุ่งนี้จะสามารถส่งผลตรวจให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะลงความเห็นในสำนวนคดีได้นะคะทั้งหมดประมาณ 300 ลายเซ็นด้วยกัน ในช่วงต้นภารกิจของนายกรัฐมนตรีท่านได้มีการพูดถึงในการเปิดประมูล 4G ที่จะส่งผลดีต่อภาคธุรกิจนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาฟังทางรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจพูดถึงเรื่องการเปิด 4G กันบ้างค่ะ
RSU วิสดอม ทีวี
ทีวีแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต
เปิดคลังความคิดจากขุมพลังแห่งปัญญา